ดูดวงชาวราศีธนู งงคุณอยู่ไปได้ยังไง นางลงมาเมื่อสวรรค์เปิด ด้วยอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบในอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคชะตาของท่านชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านจะทำอะไรจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเบื่อหน่ายการส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลไก่มงคลส่งมอบให้แล้วท่านจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ นางลงมาดูจากสวรรค์เมื่อสวรรค์เปิดแล้ววันสวรรค์เปิด งงคุณอยู่ไปได้ไงในโลกมนุษย์ นะผมมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ เขาเรียกว่าต้องเลือกหนทางใดหนทางหนึ่ง จะเลือกสองทางไม่ได้เลือกแค่หนทางเดียว นะผมยังมีการยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีและก็ต้องการผลประโยชน์กันเป็นอย่างมาก แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่ง นับถ้วยเหรียญใหญ่อันเบ้อเริ่ม ด้วยบุญกุศลวาสนาการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น เจอในสิ่งที่ต้องทำการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มทำให้ท่านตกตำแหน่งเทมเรน กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จตกตำแหน่งการชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ท่านจะรู้สึกอึดอัดตกตำแหน่งยาจกเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านอยู่สวรรค์ดีๆไม่ชอบลงมาบังเกิดบนโลกมนุษย์ นางจึงแอบลงมาดูงงคุณอยู่ไปได้ยังไง โชคชะตาของท่านจะมีเกณฑ์พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ระบบการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น ในดวงชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โชคชะตามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ราชสีห์มานอนซบตัก จะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมายการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะครับการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอึดอัดย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดิน เพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน สิ่งที่ดีจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นะครับผมถึงแม้ นะครับในโลกมนุษย์จะต้องเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่จิตใจของคุณยังอ่อนโยน จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จนะครับท่านยังทำตามแบบแผนกฎตุลาการ justice เกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นนะครับบนโลกสวรรค์มีกฎนะครับโลกวิญญาณมีกฎเพราะฉะนั้นให้ท่านจัดหนักจัดเต็ม นะครับทำสิ่งไหนให้ตรงไปตรงมาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ นะครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่ชอบ นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมสิ่งต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น นะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง โชคชะตาของท่านควรที่จะต้องพลิกจากร้ายกลายเป็นดีท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ นะครับผมซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด ให้ท่านสังเกตในโชคชะตาดวงชะตาของท่านบทจะดีก็ดีสุดบทจะร้ายก็ร้ายสุด ท่านจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งบริวารจะให้โชคลาภจะมีเงินทองบารมีวาสนา นะบริวารก็อย่างเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสนิททั้งหลายลูกน้อง ครับผมเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งบริวารก็ต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขเสี่ยงนำโชคก็ให้คนอื่นหยิบให้ก็ได้ลูกหลานหยิบให้ก็ได้ ก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะครับท่านจะได้รับข่าวดีตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิด นะครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ในโชคชะตา นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด สิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่จะบังเกิด โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้พบกับเพื่อนเก่า ที่เข้ามาสนับสนุนเข้ามาเจรจาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ เข้ามาหนุนนำโชคชะตา ตกตำแหน่ง เหรียญใหญ่เบอเริ่ม ด้วยอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาคาวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้นใจเย็นๆไม่ต้องรีบ นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ตกตำแหน่งไฮพิเทศอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบ ได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ตกตำแหน่ง2เหรียญ อำนาจบารมีวาสนา ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ การที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่นอนไม่ได้เกิดขึ้นในโชคชะตา ตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างมนจันทราการปฏิบัติดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิด เอาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ